สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องน้าหมี Channel วันนี้นะครับวันที่ 2 พฤศจิกายน 65 นะครับเดี๋ยวเรามาดูแนวทางฮานอยมัดรวมกันนะครับแนวทางฮานอย 3 รอบก็ให้เน้นที่นอยปกติและนอย VIP นะครับสำหรับแนวทางฮานอยศาสตร์คณิตศาสตร์ตัวเลขของเรา เมื่อวานนี้คงต้องขออภัยนะครับแนวทางของเราหลุดไปนะครับสำหรับฮานอยวันนี้เป็นงวดแก้มือครับขอให้มาขอให้แตกครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันแนวทางให้กับเพื่อนคนอื่นด้วยนะครับเราจะได้เฮงเราจะได้ปังไปด้วยกัน <coughs> ไม่เป็นการเสียเวลาครับมาดูแนวทางฮานอยของเราวันนี้กันเลยครับ วันนี้นะครับตัวเลข5ตัวในตารางนะครับก็จะมี1 3 5 1 3 4 5 6นะครับแล้วก็วันนี้ผมฟัน5รอง1นะครับฟัน5รอง1สายวิ่งสายลูดจัดไปครับแล้วก็เจาะ2ตัวนะครับก็จะมี35 36 65 16นะครับ31 51 45และ46นะครับตัวเน้นนะครับเน้น35เน้น65เน้น31เน้น51นะครับ3ตัว035 565 631และ951นะครับใครชอบก็แคปหน้าจอนะครับสำหรับแนวทางฮานอยของเราวันนี้ขอให้แตกขอให้ปังนะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เฮงๆปังๆไปด้วยกันครับเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ